ฮัลโหลแกมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ <coughs> อีกหนึ่งหัวข้อนะคะ คือ อันนี้คือภาษาอังกฤษสำหรับร้านอาหารและภัตตาคาร โรงแรมนะคะ สำหรับงาน ร้านอาหารเขาจะพูดยังไง เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้หัวข้อนะคะ คือถามความต้องการของลูกค้า ในการเลือกที่นั่งนะคะ คำถาม ประโยคแรกนะคะ You can sit anywhere you like. You can sit anywhere you like. เชิญเลือกที่นั่งที่คุณชอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคต่อไป Would you prefer a table? Would you prefer a table? หมายถึงว่า ต้องการโต๊ะไหนดีคะ อาจจะ อยากนั่งตรงไหน ต้องการโต๊ะไหนดีคะ หรืออีกหนึ่งประโยคนะคะ Would you prefer to sit ก็ dot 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 ชอบนั่งตรงไหนดีคะ สมมติว่า นั่งใกล้เวทีอย่างเงี้ย ใกล้ริมน้ำหรือใกล้เวทีเต้นรำ หรือ อันนี้นะคะจะเป็นคำศัพท์ให้เติมลงไป สมมติว่า Would you prefer a table แล้วก็ เติม คำศัพท์ อยากนั่ง ต้องอ่านคำถามนี้คือต้องการโต๊ะไหนดีคะ โต๊ะตรง ใกล้เวทีถ้าต้องการโต๊ะ นี่มีคำศัพท์ให้นะคะ คำถามแรกนะคะ เมื่อกี้ เราบอกว่า You can sit anywhere you like เชิญเลือกที่นั่งที่คุณชอบได้เลยนะคะ ประโยคที่สอง Would you prefer a table? ต้องการโต๊ะไหนดีคะ Would you prefer to sit ชอบนั่งตรงไหนดี ชอบนั่งตรงไหน นั่ง near จะตอบว่า near the stage ก็คือใกล้เวทีนะคะ ชอบนั่ง ใกล้ริมน้ำ the water ใกล้ริมน้ำ dance floor ใกล้เวทีเต้นรำ หรือ in front in the front คือด้านหน้า middle ตรงกลาง หรือ back ด้านหลัง มาดูที่นั่งว่า on the terrace ตรงระเบียง ถ้า raft R A F T raft บนแพ แล้วก็ boat บนเรือ left ด้านซ้าย right ด้านขวา under the tree คือใต้ต้นไม้ Away from the street ห่างจากถนน หรือ the entrance ห่างจากทางเข้า หรือจะนั่งด้านนอกด้านใน ด้านนอกคือ outside ด้านในคือ inside นะคะ ชอบนั่งตรงไหนดี เราถามลูกค้า ก็อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ แค่ เขาถามเราเราก็ตอบ อันนี้ทำง่ายมากเลย ไม่ได้พูดยากอันนี้ แค่ Would you prefer a table ต้องการโต๊ะไหนดีคะ เราก็ตอบ นั่งข้างในก็ได้แล้ว inside อย่างเงี้ย ตอบง่ายๆ แล้วจะเขียนคำศัพท์ให้นะคะ เราก็ฝึกตอบ หัวข้อนี้ง่ายนะคะ 3-4 ประโยค แล้วก็เติมคำศัพท์เข้าไป เก็บขออีกไลฟ์หนึ่งนะคะ อันนี้